สวัสดีครับเพื่อนๆ คนขี้อวดมาอีกแล้วครับ และรอบนี้เหมือนเดิมกล่องใหญ่ ถามคำเดียวครับ จะเอาอะไรกิน กับการรีวิวของเล่นกล่องใหญ่อีกแล้ว สวัสดีครับ วันนี้พี่แฮมมารีวิวของเล่นอีกแล้วนะครับ ต้องบอกว่ามีกล่องใหญ่มาใหม่นะครับ เอามาส่งที่บ้านแล้วก็อยากจะมาแกะพร้อมกับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกล่องใหญ่ที่อยากจะแกะไปด้วยกัน เพราะว่ามันเป็นงานงานหนึ่งที่พี่แฮมเนี่ยชอบมากๆครับ แล้วก็พี่แฮมก็ยังไม่ได้แกะดูตัวจริงเนาะว่าตัวจริงเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไง คือเห็นในรูปแล้วแหละ รูปเนี่ยรู้สึกว่าสวยมากๆ และต้องบอกเลยว่าอันนี้ไม่ใช่งานของ One Piece นะครับ จะเป็นการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan นะใครเป็นแฟน Attack on Titan รอดูแล้วก็รอชมได้เลยนะครับการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าพี่แฮมยังดูไม่จบนะครับเพื่อนๆก็ดูแบบคาราคาซังเนาะยังดูแบบช่วงแรกๆเท่านั้นเอง แต่รู้สึกว่านักเขียนนะครับอาจารย์คนที่วาดเรื่องนี้มีความแบบโรคจิตดี พี่ <laughs> แฮมชอบนะครับมีความรู้สึกว่าอยากจะให้ใครตายก็ตายได้เลยทันทีไม่ได้แคร์ความรู้สึกของคนดูนะครับดังนั้นวันนี้เรามาดูดีกว่าว่าผลงานAttack on Titan ที่เป็นโมเดลเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไงสวยงามแล้วก็อลังการขนาดไหน มาแกะพร้อมกันเลยครับ ดูสภาพกล่องก่อนดูขนาดกล่องก่อนโอ้โหกล่องเขียนมาว่าห้ามโยน <laughs> จังหวะนี้ถามก่อนว่าใครจะโยน <laughs> กล่องใหญ่ขนาดนี้หนักด้วยนะครับ ความสูงก็ใกล้เคียงกับตัวเดิมเลยนะครับบลูก็กล่องค่อนข้างสูง แต่ไม่รู้ว่าของข้างในสูงขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวลองแกะพร้อมกันเลยนะ มา เราเรียนรู้จากคลิปที่แล้วนะครับ ว่าเวลาแกะกล่องใหญ่ๆเนี่ยเทคนิคในการเอาของออกก็คืออะไรครับ จับมันคว่ำ <laughs> เพราะว่าคราวที่เราพยายามดึงไม่ออกครับ จับมันคว่ำง่ายที่สุดนั่นเอง โอเค และนี่ก็คือ นี่ครับจริงๆก็อ่านแนวนี้นะ นี่ก็คือค่ายนะครับ ค่ายของงานปั้น อันนี้เป็นงานปั้นเหมือนกันนะครับ ค่ายของเขาก็คือ Giant Studio นี่บอกถึงความใหญ่นะ แน่นอน และตัวละครนะครับที่พี่แฮมซื้อมาก็คือตัวนี้นั่นเองอึ๊บ โอ้โห Attack on Titan มันก็คือไอ้ตัวนี้ครับ ไอ้หัวขาว พี่แฮมจำไม่ได้นะมันคือไททันเกราะหรือเปล่านะครับ พี่แฮมเรียกมันว่าไททันเกราะแล้วกัน อย่าไปถือสานะเพราะเอาจริงๆ ซื้อมาเนี่ยก็ไม่ค่อยจะรู้จักตัวละครแล้วกัน แต่รู้สึกว่าเอ้ยมันสวยดีนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนิดนึงเนาะ ขนาดกล่องยังรู้สึกน่าแกะเลยมาดูดิ นี่ และนี่ก็คือฉันเองไททันยังไงล่ะ อยากเห็นข้างในไหมล่ะว่าฉันจะใหญ่ยาวขนาดไหน <laughs> ใหญ่ยาวดูติดเลนนะครับ มาดูกันดีกว่านะครับว่า Attack on Titan เนี่ยมันจะตัวใหญ่เหมือนกับที่ Giant Studio เคลมหรือเปล่านะครับว่าเขาเป็น Giant แกะเลยดีกว่าฮะ ตื่นเต้นอีกแล้วอ่ะ โอ้โหรอบนี้มาเป็นโฟมนะครับคราวที่แล้วก็เป็นโฟมสีดำๆนะรอบนี้มาดูว่างานของเขาจะแพ็คมายังไงนะครับ โอเค ของนะครับอยู่ในกล่องโฟมเดี๋ยวเขามีพันสกอตเทปเดี๋ยวพี่แฮมแกะสกอตเทปก่อนนะครับ ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยแกะแล้วนะ1 2 3โอ้ โห เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูก่อนนะครับว่าของข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แม่ ได้เล่นอีกแล้วครับได้ประกอบอีกแล้วงานนี้ มาดูกัน นี่นะครับก็คือของทั้งหมดนะครับในกล่องใบนี้ ก็มีอุปกรณ์อยู่หลายอย่างเลยนะครับแต่ว่ารอบนี้น่าจะประกอบแป๊บเดียวนะครับเพราะว่างานเนี่ยเขามีแค่1ชั้นเท่านั้นไม่เหมือนตัวบรูคเนาะบรูคเนี่ยล่อไปถึง2ชั้นเลยเดี๋ยวพี่แฮมเอาให้ดูทีละชิ้นนะครับว่ามีอะไรกันบ้างเริ่มจากชิ้นที่1นี่ครับ นี่ก็คือเป็นลักษณะเหมือน บ้านนะครับอิฐบ้านซึ่งต้องบอกโอ้โหดูงานนี่ครับ ทำออกมาเหมือนมันแตกร้าวจริงๆแต่ <laughs> ไม่ใช่ว่าเขาขนส่งแตกร้าวนะครับเขาตั้งใจทำมาให้มันแตกร้าวแบบนี้นะครับมี detail ยันด้านล่างเลยทีเดียวด้านล่างนะครับไม่ใช่ด้านล่าง โอ้สวยครับสวยอยู่ชิ้นที่1มา ชิ้นนี้พี่แฮมคาดว่าน่าจะเป็นฐานของมันเฮ้ย งานดี หนักมากทุกคน หนักมาก ฐานของมันครับ นี่ โอ้ย ดูดิ ภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออกนะครับแต่เชื่อว่าน่าจะ ชื่อ Attack on Titan แล้วมั้งพี่แดมเดานะครับใครอ่านภาษาญี่ปุ่นออกก็แปลให้หน่อยแล้วกันครับว่าเขียนว่าอะไรและนี่คือบ้านนะครับ บ้านต่างๆเดี๋ยวหมุนให้ดูนะโอ้โหนี่เกร็งไปหมดเลย โอ้โหไบเซปไตเซปพี่แฮมนี่กลุ่มขึ้นหมดแล้วครับตอนนี้ เหมือนลนเล่นกล้ามนะครับดูครับ งานบ้านของเขานี่สวยจริงๆครับ นี่นะเหมือนถอดออกมาจากการ์ตูนยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียว โอ้งดงามครับงดงาม ส่วนฐานผ่านไป ต่อไป นะอันนี้ก็น่าจะเป็น smoke ควันต่างๆนะครับน่าจะเป็นกลุ่มควันที่เอาเข้ามาประดับงานนี้โดยเฉพาะ นี่เช่นเดียวกันครับก็จะมีกลุ่มควันอยู่หลายกลุ่มควันนะครับเราไปเร็วๆเลยสำหรับกลุ่มควันโอ้ มีตั้งแต่เล็กกลางใหญ่ครับนี่เล็กครับกลุ่มควันขนาดเล็กก็มีนะครับแสดงว่า detail เขาไม่น้อยเลยนะตัวนี้ มาโอ้ ยังมีอีกครับกลุ่มควันอีก2กลุ่มควัน นะครับกลุ่มควันค่อนข้างเยอะ มาที่ตัวเขาดีกว่า เพื่อนๆดูดิ โอ้โห นี่ครับ ดูกล้ามเนื้อครับ กล้ามเนื้อของเขา โอ้ถ้าใครกลัวพวกแบบไอ้ที่อยู่ในห้องวิทยาศาสตร์อะไรที่มันเดิน <laughs> ที่แบบชอบดูเรื่องผีที่มันเดินขึ้นมาเองเฮ้ยนี่มันกล้ามเนื้อมันทำสวยมากเลยอ่ะดูดิครับ นะนี่ด้านหน้านะนี่ด้านล่างขาเอยอะไรเอยคือ detail ดีมากครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลัง นี่ครับ ใครศึกษากายวิภาคนี่ เรียกว่าเอาตัวนี้ ไปศึกษาได้นะครับ ศึกษากายวิภาคได้ดีเลยทีเดียว เฮ้ยสวยอยู่สวยอยู่นะครับไม่มีแขน แขนน่าจะเป็นชิ้นถัดไปนะครับเรามาดูกันดีกว่า นะครับ อ่ะเอาแขนก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะหาว่าเป็นคนไม่มีแขน นี่ครับ ดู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  นี่คือแขนของเขาดูมัดกล้ามนะครับ มัดกล้ามทำออกมาได้ดีมากๆนะครับแล้วก็มือเหมือนกำลังถืออะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเรามาลองประกอบกันก็จะรู้เองว่ามือนี้จะถืออะไรอยู่ นะ มาอันต่อไป อันต่อไปก็คือ นี่เลย <laughs> ต้นไม้ ต้นไม้ครับ ต้นไม้โอ้ยเดี๋ยวโฟมติดโฟมติด ต้นไม้ครับ ดูไปดูมาเหมือนบรอกโคลี <laughs> อยากกินผัดบรอกโคลีเหลือเกินเดี๋ยวค่อยไปเอาโฟมออกนะครับแต่ให้เพื่อนๆดูก่อน โอ้โหดูสิ นี่ ดูสิครับนี่พอจับมันแข็งนะครับเพื่อนๆนี่มันให้อารมณ์เหมือนทำมาเป็นเหมือนกำมะหยี่เนอะเหมือนใบไม้แต่จริงๆงานสวยมากชอบนะพี่แอมชอบต้นไม้ต้นนี้มากเลยอ่ะมันดูดี นะครับแล้วก็ดูที่ลำต้นมัน เห็นไหมครับ จะไม่มีการปล่อย detail อะไรให้หลุดลอดสายตาไปเลยทีเดียว Giant Studio ทำออกมาได้ดีมากดีมากๆนะครับและพี่แอมเชื่อว่าเม็ดโฟมที่ติดอยู่นี้อุปกรณ์ที่ดีที่สุดในการแงะมันออกมา <laughs> ก็คือควัน <laughs> ควันที่มันให้มานั่นเองโอ้โหนี่ <laughs> แงะออกมาเรียบร้อย แม่ mix and match จริงๆนะครับ เอาละฮะ ต่อไป พวกชิ้นเล็กๆพวกงานควันอะไรพี่แฮมไม่เอาแล้วนะครับเดี๋ยวพี่แฮม อยู่ในถุงนี้นะเดี๋ยวพี่แฮมค่อยเอามาประกอบทีเดียว มาดูส่วนสำคัญต่อไปนะก็คือโอ้ นี่น่าจะเป็นควันไฟนะครับเพื่อนๆต่อออกมาน่าจะสวยอยู่นะตัวนี้ เป็นไฟนะครับไฟที่มันลุกท่วมขึ้นมา โอเค สวยอยู่ ต่อมาก็คือส่วนสำคัญที่สุดของเขา พระเอกของเราครับ ดูความหล่อของเขาสิครับ ฉันหล่อไปล่ะ <laughs> ฉันรอไม่รอนี่ครับไททันครับเพื่อนๆ แต่สังเกตว่าศีรษะล้านอยู่นะ <laughs> ศีรษะล้านเพราะว่าเขาต้องมีผมครับผมก็อยู่นี่ครับ ไม่รู้ว่าใครออกแบบทรงผมให้นะครับ แน่ ผมโอ้โหเป็นแม่เหล็กเพื่อนๆดู เฮ้ ต่อเป็นแม่เหล็กเข้าไปครับ ง่ายมาก การต่อง่ายมากฉันมีผมแล้วจ้า นี่ <laughs> หล่อขึ้นมาทันตาเห็นครับเป็นคนมีผมขึ้นมาทีเดียวนี่ครับด้านหลังก็เอาไว้ต่อกับหัวและตัวและคอนะครับ พี่ว่าตัวนี้น่าจะประกอบไม่ยากนะครับแต่ว่าส่วนที่เป็นกลุ่มควันนี่ค่อนข้างเยอะเนี่ยโอ้โหนี่ควันทั้งนั้นเลยนะครับที่มีมาเพิ่มอีกนะ ยังไงตัวนี้สงสัยถ้าควันเยอะขนาดนี้พี่แฮมคิดว่าต้องใช้โพยแล้วครับ <laughs> ดูแล้วไม่น่าจะประกอบเองรอดนะครับถ้าเกิดควันมันเยอะขนาดนี้ และปิดท้ายครับอีกหนึ่งอุปกรณ์ก่อนที่เราจะไปต่อกันนั่นก็คือ นี่ครับ เป็นเหล็กเลยนะครับอันนี้หนักมากนะเพื่อนๆเนี่ยหนัก หนักเลยแต่ดูงานเขาก่อนว่านี่คือเหล็กของไอตัวนี้แหละครับไอไททันเกาะนี่แหละครับ แล้วก็ด้านหลังก็เขียนเลยครับ Giant Studio งานเนี้ยบงานดี และ ใครที่รออยู่สำหรับตัวเลขให้โชค ตัวเลขให้โชคครับงานนี้มีแค่288ชิ้นในโลกใบนี้ครับ200กว่าชิ้นเท่านั้น288ชิ้นและเบอร์ที่พี่ทำได้ก็คือ 1 เห็นไหมเนี่ย127นะครับ127ครับงวดนี้127บางคนบอกว่ามานี่ไม่ได้มาดูรีวิวอะไรครับมาดูพี่แอมให้เลข127นะครับ เลขสวยนะพี่แอมชอบเลข127มากเอาละครับต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการต่อแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูว่าประกอบออกมาแล้วต่อมาแล้วจะงดงามสวยงามขนาดไหนไปดูกันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ และนี่ก็คือ ไททันเกาะนะครับ ซึ่งพี่แฮมก็ใช้เวลาต่ออยู่พอสมควร ถามว่ายากไหมตรงส่วนตัวครับ ไม่ได้ยากเนาะต่อตัวต่อหัวต่อแขนต่อฐานเนี่ยไม่ยาก ยากที่สุดก็คือพวกกลุ่มควันนี่แหละครับ <laughs> เพราะว่ามันก็เป็นควันเหมือนกันหมดเนาะพี่แฮมก็เลยไม่รู้ว่าควันตรงไหนมันอยู่ตรงอวัยวะไหนบ้าง ก็เลยต้องมีสลับออกไปเปิดโพยอยู่เยอะพอสมควรนะครับ แต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นการประกอบที่สนุกมากๆเลยแหละครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับที่พี่แฮมก็ชอบมากๆเลยของ Giant Studio กับ Attack on Titan นะครับก็มีความท้าทายในการประกอบแต่ว่าพอทำเสร็จแล้วก็รู้สึกสนุกแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยละครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยเพื่อนๆก็เดี๋ยวพี่แฮมจะถ่ายให้ดูแบบรอบๆอีกทีหนึ่งนะครับว่างานของเขาเนี่ยมันมีความละเอียดมากขนาดไหน แล้วพอต่อควันเข้าไปเสร็จเนี่ยโอ้โหมันสวยงามขนาดไหน เอาจริงๆเขามีวงจรไฟฟ้าเข้ามาด้วย แต่ว่าพี่แฮมประกอบไม่เป็นครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็รู้สึกว่าแค่นี้มันก็สวยมากๆแล้ว ยังไงเพื่อนๆรู้สึกยังไงกับ Attack on Titan ตัวนี้นะครับพิมพ์คอมเมนต์บอกพี่แฮมไว้ได้หน่อยเนาะส่วนใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้ครับมานั่งรีวิวมานั่งดูพี่แฮมโม้แหละ <laughs> มานั่งดูพี่แฮมอวดของเล่นนะครับก็ชื่นชมกันไปได้ครับเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยก็ เรียกว่าต้องเก็บหอมรอมริบครับดังนั้นได้มาเนี่ยก็อยากจะเอามาให้เพื่อนๆดูด้วยเนาะก็เหมือนเรามานั่งเล่นของเล่นด้วยกันนะครับเรามาสนุกร่วมกันนะโดยที่เพื่อนๆก็ไม่ต้องเสียตังค์ยกเว้นว่าอยากจะได้ก็หลังไมค์มานะครับแต่ต้องบอกเลยว่าตัวนี้นี่ก็ อดข้าวไปหลายมื้ออยู่เหมือนกันครับแต่ก็โอเคนะก็ถือว่าสวยอยู่มากๆครับแล้วก็เป็นงานที่ถูกใจมากๆเหมือนกันยังไงเพื่อนๆดูแลตัวเองดีๆนะครับแล้วเดี๋ยวพี่แฮมจะหาของเล่นแบบนี้มาอีกอาจจะมีชิ้นเล็กบ้างชิ้นใหญ่บ้างนะครับสลับสับเปลี่ยนกันมายังไงเพื่อนๆดูแลสุขภาพแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้พี่แฮมลาไปก่อนเดี๋ยวปิดท้ายด้วยคลิปของตัวนี้รีวิวสวยๆให้เห็นชัดๆอีกทีหนึ่งแล้วเจอกันครับ <laughs>